สวัสดีครับเหล่าเกมเมอร์ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Future Gamer Top of the Week รายการที่จะพาเพื่อนๆมาดูการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะ ผมชามุคุงรับหน้าที่พากย์เช่นเดิมครับสำหรับเทปนี้ผมจะขอพูดถึง 5 อันดับเกมยอดเยี่ยมของปี 2015 ที่คุณอาจมองข้ามสำหรับปี 2015 นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปีทองของเหล่าเกมเมอร์เลยก็ว่าได้ครับ เกมสุดเจ๋งจากค่ายต่างๆ นั้นทยอยออกมาสูบเงินในกระเป๋าของเราตั้งแต่ต้นปี ซึ่งเกมที่เป็นคอนเทนต์ระดับ AAA นั้นก็มีมากมายหลายเกม และใครหลายคนก็คงได้เล่นเกมเหล่านั้นไปไม่มากก็น้อย แต่วันนี้ครับ Future Gamer Top of the Week จะขอเสนอ 5 อันดับเกมยอดเยี่ยมของปี 2015 ที่คุณอาจมองข้าม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลย อันดับที่ 5 Downwell ท่ามกลางกระแสเกม Next Gen สุดเวอร์วังอลังการ Downwell คือเกมสุดสนุกที่แหวกกระแสว่ายทวนน้ำขึ้นมาราวกับปลาแซลมอนนอร์เวย์ เกมนี้คือเกมภาพ 8 บิตแต่gameplay สุดหวือหวาในราคาไม่แพง เนื้อเรื่องของเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวเอกเดินออกจากบ้านแล้วกระโดดลงบ่อน้ำออกลุยยิงเหล่าศัตรูที่พรั่งพรูออกมาด้วยอาวุธหลากหลายชนิด สิ่งที่ผู้เล่นจะได้จากเกมนี้ก็คือความมันแบบ non-stop และที่สำคัญมันท้าทายมากๆ เกมเมอร์สาย hardcore ที่ต้องการความยากในการตะลุยกลิ่นอายเกมยุคเก่าสุดเขย่าหัวใจต้องไม่พลาดเกมนี้ อันดับที่ 4 80 Days เกมผจญภัยแบบถามตอบสุดแหวกแนว ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของสองชายหนุ่มที่ทุ่มเทกับการเดินทางรอบโลก ด้วยเวลาเพียง 80 วัน กลายมาเป็นวรรณกรรมสุดคลาสสิกที่มีชื่อว่า Around the World in 80 Days รูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็คือการผจญภัยรอบโลกด้วยรูปแบบการชมภาพสไตล์อินโฟกราฟิก แล้วก็จิกตาอ่าน อ่าน และอ่าน ใช่แล้วครับเกมนี้อาจจะไม่เหมาะกับเยาวชนไทยบางกลุ่มเสียเท่าไหร่ แต่ถ้าหากใครมั่นใจในภาษาอังกฤษของตัวเอง หรืออยากฝึกภาษาควบคู่กับการบริหารเกมนี้คือทางเลือกที่ดีทางหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเสียเงินแพงๆ ไปเรียนกวดวิชาบ้าบอคอแตกแถวสยามให้เปลืองเงิน อันดับที่ 3 Prison Architect สั้นๆง่ายๆ ตามชื่อเกมครับ เกมนี้คุณจะต้องรับบทเป็นเจ้าของเรือนจำซ้ำแล้วยังต้องมานั่งบริหารคุกทุกกระเบียดนิ้ว ตั้งแต่การวางแปลน plan จุดต่างๆ ในสถานที่ และการวางแผนเรื่องจิปาถะทุกอย่าง ความสนุกของเกมนี้ก็คงจะคล้ายกับ The Sims แต่มีอะไรให้จิ้มเล่นเยอะกว่าเพราะเป็นภาพแบบ 2 มิติ เป้าหมายสูงสุดของผู้เล่นก็คือการทำให้ทุกชีวิตในคุกมีความสุข เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แต่ถ้าหากใครไม่อยากบริหารก็ลองเปลี่ยนแนวทางไปเป็นนักโทษดูได้ และก็วางแผนหลบหนีกันไปตามระเบียบ เปรียบกับไมเคิลสกอฟิลด์ใน Prison Break และด้วยความที่ตัวเกมนั้นมีอะไรให้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์ครับ สนุกสุดมันแม้จะเป็นภาพ 2 มิติ จึงทำให้ได้อันดับที่ 3 ของเราไป อันดับที่ 2 Broforce เกมนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับPewDiePie หากแต่เป็นเกมมิตรภาพของลูกผู้ชายโดยเฉพาะเหล่าชายฉกรรจ์ในยุค 80 พวกดาราตัวเก๋ารุ่นพ่อเราต่างๆ นั่นแหละครับ เราจะได้รับบทเป็นพวกเขาเหล่านี้ฝ่าฟันสมรภูมิขององค์กรชั่วร้าย แล้วช่วยเหลือเหล่าผองเพื่อน Broforce มาเป็นพวกให้จงได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพสไตล์เกม 16 บิตแต่ฉากการต่อสู้และเอฟเฟกต์นั้นเว่อร์วังอลังการชนิดที่ว่าอังกอร์ย่างไก่มิอาจเทียบเคียง และโปรดอย่าหาความสมจริงกับเกมนี้เพราะนี่คือการจำลองเกมล้อเลียนฉากหนังแอคชั่นในยุคนั้น มาสู่ในรูปแบบเกม ที่มีพระเอกกล้ามโตลุยเดี่ยวเหนี่ยวศัตรูนับร้อยให้ถอยไปยอมศิโรราบ และการล้อเลียนจิกกัดของเกมนี้ก็ทำได้แสบสัน โดยเฉพาะพระเอกแอคชั่นหนังมะกันนั้นโดนล้อตั้งแต่ชื่อ หน้าตา ยันฉากโหนเชือกบนเฮลิคอปเตอร์ และที่สำคัญเกมนี้สามารถเล่นแบบ co-op กับเพื่อนได้ อันดับที่ 1 Undertale นี่คือเกมภาพกลางแต่แฝงไปด้วยความขลังสุดอลังการ คว้าคะแนนรีวิวแทบทุกสำนักไป 9 เต็ม 10 แต่ผมเชื่อว่าในไทยนั้นอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมักจี่เท่าใด แต่ถ้าหากเรื่องภาพออกไปแล้วมาสนใจในเนื้อเรื่องก็ต้องขอปรบมือให้กับความปราดเปรื่องของผู้พัฒนา ลูกบ้าต่างๆของพวกเขานั้นทำให้เกมนี้จัดอยู่ในขั้น masterpiece เลยทีเดียว รูปแบบการเล่นนั้นจะคล้ายกับเกมแนว JRPG ที่มีการพูดคุยและต่อสู้ ด้วยบทบาทของเด็กน้อยที่ตกลงไปอยู่ในโลกของสัตว์ประหลาด และด้วยความแปลกแหวกกระแสของเกมนี้ผู้เล่นสามารถไล่บี้ทุกชีวิตที่เข้ามาย่างกรายให้ตายไปต่อหน้า หรือไม่ฆ่าใครจนจบเกมก็ทำได้ แถมรูปแบบการต่อสู้ของเกมก็จัดว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ได้พอสมควร เพราะมันอบอวลไปด้วยความแปลก ถ้าหากอยากได้ประสบการณ์ในการเล่นเกมแบบใหม่ไม่ซ้ำใคร Undertale นั้นไซคือเกมที่คุณคู่ควรอย่างยิ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เกมยอดเยี่ยมของปี 2015 ที่คุณอาจมองข้าม ถ้าหากชื่นชอบรายการของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ลาก่อย
และก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ